สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้จะมาเล่น Free Fire ก็น่าขอเปลี่ยนเกมเล่นบ้าง เพราะไม่ได้เล่น Free Fire นานมากสองปีเลยนะคน เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นกับเพื่อน แต่ตอนนี้ ping นะจ๊ะ มันจะได้ไหมเนี่ย ว่าอะไรกับทุกคน ผมคือน้องผมอายุสิบเอ็ดปี ทุกคนอายุเท่าไหร่คอมเมนต์กันมาหน่อยได้ไหมจ๊ะ คอมเมนต์กันมาหน่อยนะ ถ้าไม่คอมเมนต์ก็ไม่รู้หรอก อ๋อ อีกอย่างอย่าถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ ถ้าจะ ดูคลิปใหม่ก็ เออ ก็ควรกดกระดิ่งไว้ ผมกำลังเชิญเพื่อนอยู่นะ ตอนนี้เพื่อนผมก็กำลังอัดคลิปอยู่แป๊บนึงนะ ขอ stop แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นิวได้ยินปะ
ทุกคนตอนเนี้ย เดี๋ยวขอปิดไมค์ก่อนนะทุกคน ตอนเนี้ยคุยคุยกับเพื่อนแล้วทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงอะ
จะไม่ได้ยินเสียงกันเหรอ
มาแล้วทุกคน
เอาไปไง
เรื่อยๆกัน ทุกคนตอนนี้มาแล้ว เดี๋ยวตัดไปตอนเข้าเกมเลยนะดูกันนะ นะทุกคน ลงเมืองแบบเดือดที่สุดเลยนะ
ใจอ่ะลงนี้เลยไหม
ลงเมืองนี้เลยนะพีคเลยนะทุกคน
ใส่อัดตัว หาตัวหาตัวมาเล่นกัน
ทุกคน ทุกคน
อืม
อาจจะเงียบนะ เพราะไมค์มันบั๊ก
โอ้ย
เป็นอะไรสักอย่าง ไม่รู้เหมือนกันนะ
ฉันอยากให้มันมีเสียงมากเลยฉันจะได้พูดรู้ทำอะไรกันแตก
ทุกคนตอนนี้แพ้เอาอีกเกมนึงนะ เจอกันเกมใหม่นะ มาแล้ว เจอกันเกมใหม่ เอาเอออีกแล้วจบละ ทุกคนตอนนี้ขอกลับบ้านก่อนนะ ขอตัดตัดเล่นเกมไปด้วยนะ ตัดตัดไป
บอกว่า
ตอนที่อยู่กับบ้านเลย
โทรกลางเราอะไรจะติด
มา
ไป
อยาก
มีใครไหมเนี่ย
เราอาจจะเราอาจจะมีเสียงเนาะ
ฮัลโหลมิวได้ยินปะเนี่ย
แม่แม่
มิวได้ยินป่ะฮัลโหล
แม่
ไม่
นี่ก็เอาตรงนี้
ไม่มีแม่ก็
แจ๊คดูเพื่อนคิดให้มันปิดบ้าน
มิวได้ยินปะเนี่ย
ขอแม่เร็วคือ ก็ได้กลับบ้าน
ต้มอะไรสักอย่าง
โอ้แต่ละคนดูหอกกลับบ้านแต่ละคน โอ้ตาย
ปิด โอ้โห
แอบไปช่วยแม่ไปหิ้วสักมือหนึ่งเลย เปิดปากข้ามได้แล้ว อ่ะไปส่งมิ้งเหรอ แล้วเราไปส่งเองมามิ้งเรากลับกันเองไหม
กลับเองได้มั้ง
เอาเปล่า
มิ้งก็ยืนไม่เป็นไรเขาจะไปส่ง
จ๊ะ
รู้แล้วรู้ ใจเย็นน้องใจเย็น
ไม่เอา
มิวไปกับพี่มิ้งก็ได้นะแม่มีของเยอะ
ก็ได้
เดี๋ยวแม่ไปส่ง
ระวัง
ทุกคนขอเงียบก่อนนะ
เอาน้องด้วย
ให้น้องนั่งไหนอะ
ตอนนี้อยู่ในโหมด gaming
เอาว่ะ
ตอนนี้ทำ
แล้วเปิดประตูตามแม่เลยนะมิว
ได้สักทีเถอะ อยู่ในโหมด gaming ที่แบบจริงจังนะ อืม มาแล้ว ทุกคน มาแล้ว
พูดเพราะทำไมเต้นกลัวกลัวด้วย
เจ็บเลย
จ้าขอบคุณมากเฮ้ยแมวตัวน้อย
มีตุ๊กแกด้วยนะอย่าลืม
อุ้ยยา
ฝากเปิดประตูให้หน่อย อันนี้เกมมิ่ง โอ้ยสะอึก
น้องมิวถือนี้ให้พี่มิ้งได้ไหม
ไม่ได้ได้ไหม
แต่ตอนนี้อัด
บายบาย
คลิป อยู่ ทุกคนตอนนี้หอกากาก่อนนะหลังๆเกมเดี๋ยวโหดแน่นอนอือ
ตายแล้ว
อาจจะเงียบนะพอคุยกับเพื่อนนะพอไอแอปนี้มันกาก
อาตีไม่ต้องกลัวอาย ตายตายไปเถอะ ตอนไหนเราตายเรา
เดี๋ยวต้องมีสักวันต้องมีสักวันต้องทำ
โอ้โหเรียบร้อย
intro แน่นอนนะ รอก่อนมันต้องมีสักวันแหละ
รอเพื่อนแตกไปแล้วเรียบร้อย
ขี้เกียจอะตอนนี้รู้จักเปล่า ทุกคน ไอ้นี่ก่อนนะ ขอกากาก่อนนะ อย่าเพิ่งด่ากันนะเจ๊
ตามดิรออะไรอ่ะ
แบบอาจจะกากไปหน่อย แต่ก็ควรไอ้นี่ไว้ก่อนนะ พยายามสู้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกินสัปดาห์เดี๋ยวจะลง
เฮ้ยมิวยิงเก็บสอง
intro แน่นอน
มาดิ
อาจจะเงียบนะเพราะคุยกับเพื่อนอีแอปนี้มันกาก
กลัว เฮ้ยโอ้โห
ท่านท่านผู้ชมเดี๋ยวตาเนี้ยจะงัดหัวดู ไม่รู้ว่าจะขึ้นป่ะนะ แต่อัตรางัดหัวผมเยอะ เอ้ยแต่อัตรายิงหัวผมเยอะมากเลยนะตั้งห้าสิบนะ แต่ผมไม่เท่าอายุโอเคนะ อายุโอเคโหดกว่านะยานะ
ผมมาแล้วมิว
แค่สี่สี่นะถึงจะห้าสิบได้
มัน Desert อะครับอืม ฉันรู้แล้วเวลา Desert มันไม่โดนหัวเขาจะเขาเขาเป็นกันยังไงเออฉันเข้าใจความรู้สึกแหละ
เราไป ตอนนี้ขอแอบทำ intro กันเลยกันนะ
เอายิงมันอะเพื่อน
ไม่ต้องการทำ
ยิงมัน ชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อย